คือฐานด้วยกูจดไว้ก่อน
สวัสดีครับนี่ผมคุณมินทายครับอยู่ในฟาร์มจีนสันนะครับโอเค
ฐานที่หนึ่งเหรอเฮ้ยฐานที่หนึ่งคืออะไรวะ
วันนี้เราก็อยู่กับของเพื่อนครับ
ได้แค่เม็ดเดียวเอง
อันนี้ก็คุณ
เหรอ
ฟุกนะครับ โอเค
ได้แค่ได้แค่
อันนี้คุณก้านะครับก้าเจ้าเก่า
ไม่ว่าแค่เม็ดเดียว นี่ไง
คุณก้าเจ้าเก่าดูหน้าหน่อยครับคุณก้า
เม็ดใหญ่ มาไปยี่สิบบาท
ครับ ก้าเจ้าเก่านะครับ อันนี้ก็คุณซึ่งมินครับ โอเค เราก็จะมาทัวร์กันเลยนะครับผมโอเค
ไปดูบรรยากาศของจิมทอมป์สัน
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัดคลิปก่อนนะครับ
แบบ
โอเคครับก็มาต่อกันเลยนะครับ
จะไปไหนดี
อันนี้ก็ครูเขาได้แบ่งกลุ่มเป็นสองเออเป็นหลายกลุ่มเลยนะครับโอเคแล้วก็จะมากลุ่มคุณซิงเมนกับกลุ่มคุณก้านะครับ กลุ่มคุณก้า
ซิวเชื่อลมณ์ที่
ครับจุดหมายต่อไปเราจะไปกันนะครับซูมเข้าไป
ตรงนั้นครับ
ครับผมฟักทองอันใหญ่
ตรง
ๆนะครับ
มันคืออะไร
ฟักทองอันใหญ่นะครับ
ดูค่ะ
โอเค แล้วก็ชาดูใบหน้าครับก็จะเดินไปดูพร้อมกันเลยครับ บรรยากาศก็ แดดแรง
ครับร้อนมาก
แดดแรงร้อนมากครับ โอเคครับ เราจะขึ้นไปดูพร้อมกับคุณก้าครับคุณก้าครับ คุณก้าครับ
จะไปแล้วครับ
คุณก้าคุณก้าเขาทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ร้อน
รถอบอ้าวเลยครับโอเคเราขึ้นไปกันก่อนเลยครับ
หายแล้ว ร้อนอบอ้าวอ้าวอบ
นี่ครับบรรยากาศรอบๆทางขึ้นครับ
คนเยอะเหลือเกินครับ
นี่กล้วย มันคือกล้วย
มันมันคือกล้วยหรือเปล่า
มันคือกล้วยที่ไหนนะครับคุณก้า
ข้าวโพด
ข้าวโพดมันคือข้าวโพด
ข้าวโพดครับ
นี่ครับ
แชร์ได้ด้านบนก็ข้าวโพด
โอ้สวย
ดูบรรยากาศดอกไม้ครับ โอ้โห เดี๋ยวซึ่งเราเข้ากันก็ได้ไหมจ้ะโอเคแล้วก็เข้ามา
ข้าวโพด
ดูพระข้างในโอ้โหข้าวโพด
ไม่ใช่ของ ไม่ใช่ของจริงครับ ของปลอมของปลอม
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นฟักทองนะ
ปลอมมีคนแดะ
โอ้โห
ของจริงเหรอ
เออ มันปลูกได้
โอ้โหจิ้มจิ้มนี่ไม่ได้ครับท่านอื้อหือแข็งมาก
นี่ครับนี่ครับ ดูผมเด็ดออกมา ผมเด็ดออกมามาดู
นี่
ต้องเอาไปต้มปะของจริง
ต้มต้มต้มได้ไหม
ต้มมัน
ผมเด็ดออกมา
ไปก็เดี๋ยวไป
นี่ครับ
ของใคร
ปลูกแล้ว
ของใครก็ไม่รู้ครับ ของฟาร์มครับ ของฟาร์มจิมทอมป์สัน
นี่ครับ
มีมีปราสาทตรงนู้นด้วยอ่ะ ไอพีมันกินเพื่อนเดี๋ยว
นี่ครับข้าวโพด
เฮ้ยก็ไปไก่อาหรอก
ไปครับเดี๋ยวจะไปดูรอบๆกันก่อนนะครับ มา
ไปดูรอบๆกันครับ
คุณก้าคุณซึมินครับ
นี่ต้นอะไร
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันนะครับคุณ
บรรยากาศที่สวยมาก
คือผมสวยจริงๆ
ไม่ได้ครับไปดูตรงนั้นกันเถอะ
ครับผมโอเค
ไปไหนกันบอกด้วย นี่ครับนี่ครับ
โอเคครับเดินตกไป
ครับครับเราเดินมาดู
ดอกไม้อันนี้ก็
สถานที่
ดอกอะไรนี่ลาเวนเดอร์ป่ะครับ
อะไรไม่ใช่ครับ อันนี้อะไร
โอ้ยอะไรเดินลัดไปเลย
เลี่ยนเลี่ยนฝรั่งอะไรก็ไม่รู้ครับ
ชึบชึบ
เดิน
ภาษาข้าวโพด
นี่นี่รัดรัดตรงนี้มาครับนี่ครับ
คุณก้า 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 ก้า คุณก้าครับก้า เดินมาหน้าเลยโอเค
นะนะ
ต้นฝั่งนี้
หนึ่งนะนะ
ลองงง
โอ้สวยชิบหายเลยครับเฮ้ยไม่กลัวหรอกตรงนี้เป็นทาง
ไม่ได้เลยครับไม่ต้องกลัวหรอกครับ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ข้าวโพด
ไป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 ต่อไปต่อ
ภาษาข้าวโพด
แดดแรงมากครับ
แดดแรงครับก็ร้อนเลย
จากท้องฟ้าแล้ว
ตายหมดเลยเนี่ย
โอ้โห พระอาทิตย์นี่ไม่กล้ามองเลยทีเดียว ร้อนแรงจริงๆครับ
ปราสาทข้าวโพด
เราเดินกันเลยตรงนี้มันจะยังว่างอยู่
เราก็จะมา
เราเดินไปเรื่อยๆมัน
ชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ต้นอะไรก็ไม่รู้ครับ
ดอกอะไรไม่รู้ครับ สีน่ารักดีครับ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไป
นี่ครับ แล้วก็จะตัดอะไรพอไปถึงตรงนั้นเลยนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันเลยนะครับ โอเค
เฮ้ยเริ่มกลุ่มกัน
อันนี้จะเป็นดอกไม้สีแดง สีม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับผม
โอ้โหสีแดงสดมากครับ
โอเค สดกันเต็มที่เลยนะครับ โอเค
สีฟ้า
แล้วก็จะมีสีขาวนะครับ
ว่าดอกกุหลาบไม่แบบนี้
สีขาวตรงนี้ ใช่ครับ แล้วก็จะไปรอตรงนู้นก่อนนะครับ ไปไปเดี๋ยวไปตัดไปตรงนู้นกันเลยครับ
ไปตรงนู้นกัน ถ่ายรูป
โอเคครับนี่ก็สวยมากครับ นี่ครับคุณพีคุณพีมา
ไปตรงนี้ดิ
คุณพีคุณมายังครับนี่มาแล้วครับผม
ตรงเนี้ยเขาได้ใหญ่ๆ
โอเคนี่ครับแนวชมหน้าคุณพีหันหน้าไปตบความเลย
มากูถ่ายไอ้หน้าแมวดิ
นี่ครับคุณพีครับโอเค นี่คุณปาล์มปาล์มน่าจะไม่ชัดงอปาล์มสุดหล่อครับ
หัวเยี่ย
แล้วก็จะไปบุกนั้นกันเลยครับ มาต่อกันเลย โอเค
ปราสาท
นี่ก็จะเป็นดอกไม้ที่เขาเรียกกันว่าดอก
มีกระดอกครับอีดอก
อีดอก
ดอกโคมสิครับ ครับผม
มีทางใช้คำหยาบนะครับผม
เออพ่อมึงครับ
ถึงว่าทำไมไม่มีใครติดตามนะครับ
โอ้ช่างมันครับไปไป
คนที่ติดตามแล้วก็ เป็นใจข้อสดจริงๆ
โอเคครับ แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปบน
ไอ้เหี้ยบ้าเขาพูดแม่งฝุ่นเยอะเลยระวัง
นั่นนะครับ ขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะครับ โอเค ก็เดินผ่านทางนี่ครับกลุ่มของเพื่อนที่เดินมากันเต็มนะครับ โอเค โอเคครับจะข้ามหลุมมา แล้วก็จะขึ้นไปดูข้างบนนั่งเลยนะครับ
ไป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 
ก็มีพวกกลุ่มเพื่อนๆเต็มครับ
ไปฝั่งนู้น
โอเคครับก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับโอเค ก็มาดูวิวข้างบนกันเลย
ดูวิวรอบๆครับดูวิวรอบ
สวยมากเลยครับ แล้วก็จะตั้งกล้องจากบนนี้นะครับ
สดจริงๆ
ตั้งกล้องจากบนนี้ก็จะเห็นได้เลยครับว่า
นี่เท่าไหร่แล้ววะกี่นาทีแล้ววะ
สวยมากนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ โอเค
ไม่ได้สิบโมงห้าห้า
ครับ
ดูไม่เยอะ
อีกแล้วนะครับผมเจอกันอีกแล้ว
ครับผม ไปครับเราลงไป
ลงโคตรยากครับเมย์
ข้างล่างกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ข้างใต้ชั้นแล้วแล้วนะครับ
ผมเจออะไรแปลกๆด้วย
เพื่อนๆก็มานั่งพักกันเต็มเลยนะครับ
มันก็คือข้าวโพดครับ
โอ้
ผมเจอข้าวโพดครับข้าวโพดของผมเองครับผมเองผมผมเป็นคนเจอครับ
ครับผมแล้วก็จะมานั่งพักกันนะครับ
ข้าวโพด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 
ก็ดูกระเป๋าที่เตรียมมากัน
เฮ้ยคุณซึ่งครับคุณเด็ดมาทำไมครับ ไม่รู้ครับ เราอยู่กันที่รู้จักป่ะครับผมข้าวโพดครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาแตกแป๊บนึงนะครับ
มีหมวกด้วย กิมเลยปะ
โอเคครับอันนี้ก็จะมาดูครับที่ผมเตรียมมา
เฮ้ย เออ
ซึ่งเป็นกล่องป๊อกกี้แล้วก็หมดแล้ว
สิบเอ็ดโมงครึ่งใช่ไหม เออ อีกนาน
นะครับ โอเค
แต่จะไปยังครับ
แล้วก็เพื่อน
มี
เพื่อนผมผมก็มีคุณก้า คุณซึงมิน คุณพีพีแล้วก็คุณอาร์ตนะครับ
ส่วนคนอื่นแม่งอยู่คนละห้อง
ครับผม
คุณปาล์มครับ
โอเคเดี๋ยวขอปิดหน้าจอดำแป๊บหนึ่งนะครับ ปิดหน้าจอดำแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับ
อาร์ตอาร์ตเราน้ำต้นไม้
โอเคครับก็มาต่อกันนะครับเมื่อกี้ก็
คุณบีบีก็เอา
อะไรไปก็ไม่รู้นะครับ
คุณบีบีก็เอาเฮ้ยไม่ใช่เอาก็ปด
เราก็มาต่อนะครับ
เราไปตรงนั้นกันเลย
นี่ครับ เห็นจะเป็นตรงนู้นนะครับ โอเค
คืออะไรก็ไม่รู้ไปดูกัน
จากเมื่อกี้นั่งพักกินน้ำมากันก่อนนะครับ แล้วก็จะรีบวิ่งกันไปเลยนะครับ
ตรงโน้นจะไปพักกินน้ำ
จากนั้นก็จะมีบ้านด้วยนี่
เออตั้งชื่อคลิปว่า
ครับผม
Koonmetha พาทัวร์สิครับ
ได้ครับได้ได้ได้
นะพาทัวร์ที่เจมช็อป
โอเคครับคลิปนี้ก็แปดนาทีครับคอยครบสิบนาที ก็จะตัดไป
แค่สิบนาทีเองเหรอครับคุณ
ครับผม
เดี๋ยวจะไปตรงนู้นไปนั่งมาตรงนี้กัน
ผมก็จะมาดูนะครับ โอเคครับ มาดูสมุด
เดี๋ยวเขาถ่าย
นี่มันคืออะไรครับเนี่ยเราจะเข้าไปดูกันเลย
ไปดูกันสองห้าสี่เจ็ดเพื่อนไปแล้ว
โอเคครับ มันเป็นการ free running อย่างหนึ่งเป็นครับ โอเคครับ แล้วก็จะมาปิกนิกกันนะครับ โอเค ลงไปก่อนนะครับ โอเค นี่ครับ สภาพของของเพื่อนนะครับ
อะไรด้วย
กล้าขึ้นมาเลยครับผม นี่ก็เป็นสภาพของของเพื่อนของพวกเรานะครับ
ไปไหมครับผม
ชูนิ้วแล้วชูนิ้วชูนิ้ว
เอ้ย
โอเคครับ โอเค แล้วก็จะขึ้นไปนั่งปิกนิกกันเลยนะครับ ขอปิดคลิปกันนะ
ไปไหมครับผม
ปิดคลิปกันนะครับผม
ตู้มองไหมครับ
โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ แล้วก็จะไปหาไหนครับ
เราก็จะไปนะเลี้ยวขวานะครับผม
เย้ เราเราไปอุโมงค์ฟักดีกว่า
เอออุโมงค์ฟักดีกว่า
โอเคครับ เราก็จะมาเลี้ยวซ้ายเลยครับเลี้ยวซ้าย
ฟักอยู่ครับผม เข้าอุโมงค์ฟักแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้องไฟพญานาค
ไม่ใช่อุโมงค์บวก
ครับครับผม
ฟักโไปกันเลย
โอเค
ไปกันเลยไอ้เหี้ยอุโมงค์น้ำเต้ามึงดูดิน้ำเต้า
พ่อ โอเคก็มานั่งพักกันก่อนเลย
น้ำเต้าถ่ายดิ
จากแนวนี้ก็
นี่น้ำเต้า
นี่ครับโอ้โหโอ้โหฮะ
โอ้โหมันมันคืออะไรครับเดี๋ยวเฮ้ยนี่นะครับผมก็คุณไม่ได้ครับ คุณไม่ได้คุณมาท้าแต่ตรงนี้เลยครับเต้าครับเต้าเต้า
ครับผม
ผมเรียกเขาคุณมาอ๋อ
ครับผม
เต้าน้ำเต้า
ครับผมแล้วก็จะมาเดินทั่วฝั่งนี้นะครับกลับทางเดิม
การงานของแถมติดไม้ติดมือ
เราจะตัดคลิปไปตอนที่ไปถึงจุดหมายแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ โอเค นี่แล้วก็อยู่กัน จุดบั้งไฟหรือเปล่า รูปมันคือคือคล้ายๆนะครับ โอเค ก็ทุ่งดอก